ก็สวัสดีให้ผม joker515 นี่ฮะอยู่เกม HoN นะครับผม กับฮีโร่ Qi นะครับชิหรือว่าชีนะฮะ
Exactly.
ก็อยู่กับซีรีส์เกมเผ็ดเพราะมีพริก อี พีที่เท่าไหร่ไม่รู้เอามาเริ่มใหม่แล้วกัน
Be mindful.
แล้วยังไงลิงฮันเน่ ตอนนี้เรานำนะเออเรานำเราเนี่ยแหละพลิกเรามาแพ้คอยดู
Careful decision.
นะฮะอ่ะมาดูฮีโร่นะครับไฟเอาเราก็มีนี่แหละมีชิฟันไลท์ของ carry นั่นเองนะครับ อ่ะดิดบอร์ดไปก่อนนะครับ
A careful decision.
ตอนนี้ก็ได้มาทียี่สิบเจ็ดครับสกอร์สามสิบห้า สามสิบเอ็ดเอ้ยสกอร์เรานำนะ
Mindful.
เออก็ไม่ไม่แย่นะฮะส่วนตัว kill ไปสิบเอ็ดตายเก้าเอ้ยตายหก assist เก้านั่นเองนะฮะ
Exactly.
แล้วเจอบูสแวกยิงขาเคนสไลด์โอ้โหแล้วหายเลยครับจังหวะนี้ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วบูสแวกว่าไง เจอแอนจิเนียร์โอ้โหเซอร์ลงมาครับ อ่าแอนจิเนียร์ตาย ไปไหนบูสแวกโอ้โหบูสแวกสไลด์ยิงอยู่ยิงต่อเนื่องเรียบร้อยครับโอ้โหเซอร์ตายยังไงมังกร มังกรนะแตก เนี่ยสกอร์นำนะนำตัวหนึ่งนำอยู่ดีอะ แต่แพ้ fight เดียวอะ ดูดิ โอ้โหแพ้ fight เดียวนะ เรียบร้อยเลยครับสองทางแบบ ง่ายๆเลยอะ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ตายเลยไง โอ้โหก็คือถ้าข้างล่างป้อมล่างแม่งไม่อยู่ข้างนอกนะโดนสาบบาไปแล้ว สวย โอ้โหเรียบร้อยฮะหมดตี้ตายห้า อ่ะถ้าป้อมนี้ไม่อยู่ตรงเนี้ยเชื่อไหมว่าแพ้ไปแล้ว นะเชื่อไว้อันนี้แตกไปแล้วนะครับนี่แหละความคลาสสิกของแนว MOBA ต่อให้อ่ากดคอนแล้วต่อให้สามสิบนาทีที่ผ่านมาคุณทำโคตรดีเลยนะคุณมา พลาดนาทีที่สามสิบเอ็ดอ่ะคุณไอ้สามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยจบได้เลยนะก็คือแพ้ได้เลยอ่ะเออ
Make no misstep. A true master keeps their calm
ความมันของ MOBA เป็นอย่างนี้นะฮะมีพงมี
while conflict rages around them.
พลิก อ่ะไฟเรามีลิฟไทมีมังกรมีเซอร์เอนจิเนียร์นะครับแล้วก็ ชินะฮะเฮ้ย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  นะครับดูบอลก่อนหนึ่งจังหวะ ไปตรงข้ามนี่ครับมีคาเคนมีเจลามีบุสแวกไวโซแล้วก็ลิงนะฮะ โอเคไปตรงข้ามอ๋อดูดีนะมีเจลาช่วยตัวหนึ่งก็จังหวะไฟช่วยได้เยอะนะครับมีทั้งอมตะ ยังโล่ให้นะครับผม
Exactly.
อ่าเรียบร้อย แต่ทางเดียวป้อมเขาแล้วบ้านเลยเราได้แค่สองป้อมอ่ะ นี่แหละเกมมันชนะกันที่ ป้อมเว้ย
Rashly leads to mistakes.
สกอร์ kill ก็เท่านั้นอ่ะ
I will free you from this cycle.
อ่ะ
A careful decision.
ให้เลือกได้นะสมมติว่า kill สามสิบ kill แต่แพ้นะ
Be mindful.
กับ kill สิบตัวพอเราชนะคุณเลือกอะไรอ่ะ อ่ะบางคนอ่ะพี่ผมเอา kill ไว้ก่อนแพ้ช่างมันอะไรเงี้ย บางคนก็เอาชนะก็สะใจอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะ
The moment is right.
ผมเอาชนะไว้ก่อนดีกว่าว่า kill น้อยเรื่องช่างช่างมันเถอะ
Careful decision.
เชื่อขอชนะก่อนเออ เพราะว่ามันตัดสินนะที่ป้าเนี่ย
Be mindful.
โอ้โหนิดเดียวตายครับลิง
Exactly.
นี่เทพ Hon ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแปลว่าเกิดแม่ง
No misstep.
แปลว่ามึงอายุสามสิบไอไอเทพไอคำว่าเทพไอคำว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่
The moment is right.
ย เออคนที่อายุประมาณ ยี่สิบ
To walk this path,
กลางๆถึง ปลายๆที่ตั้งแบบเนี้ย
you must have an iron will.
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้ยสะท้อนก็ไม่สนนะฮะบูสแฟกบอกแล้วไงใครเค
Exactly.
ตอนนี้สกอร์ฝั่งตรงข้ามก็นำเลยครับป้อมก็นำสองบาร์
Make no misstep.
ตอนนี้น่าจะซึม
This can be used against you as well.
อืม มันไม่ใช่ carry เว้ยทำอะไรไม่ได้หรอก เราฟันไลน์ carry
Exactly.
แต่ออกฟอร์บูมา slow ก่อน ออกอะไรต่อวะ
Be mindful.
เดี๋ยวบอกยอมแพ้เรื่อยๆนะครับจากฝั่งของชิ
Exactly. The moment is right.
เลดเราสู้ไม่ได้หรอ ทิปทายคอนตันมือใส่ฟ้า
Exactly.
มังกือก็เป็นแทงฮะเซอร์ก็สายตีอยู่
Be mindful.
แต่สู้บูด้วยกับวายโซไม่ไหวอะ เลดอะลิงเลิงเงี้ย
Make no misstep. The moment is right.
ยังไงฮะจะแก้เกมได้หรือไม่
Careful decision.
ไอเจียสายเวทวะตุ๊กตาเจาะเวท
Exactly.
อ่าโดน <laughs> กดเขียวครับแซงมาโอ้โหเชียนตีสวยครับโดนสองแล้วบูแซกอีกทีเดียวโอ้โหดูใจเฮียนิดเดียวจะตายอยู่แล้วโอ้ my god เซอร์ลงมาแทงอ้าวบูแบกสวยอ่ะสุดท้ายบูแบกก็ตายครับแต่บูแบกตายยังมีไวโซอยู่โอ้โหมีลิงโอ้แฮร์รี่แม่งเยอะ มังกรปกติครับโอ้โหลิงเก็บสี่ไปครับจังหวะนี้แล้วยังไงฮะชี้
Be mindful.
อ่าเก็บไวโซไป ได้
Surely of a positive direction.
เหลือลิงอ่ะแล้วลิงก็ตายครับโอ้โห
Careful decision.
และลิงอันนายครับแต่ว่าก็ตาย
Be mindful.
ได้หล่อไงได้อันนายเว้ย โอ้ลิงคิวสิบเจ็ดอ่ะ
The moment is right.
ตายหมดครับตายหมด
Behaving rashly leads to mistakes.
จีเกิดมาครับโอ้โห แต่ว่าเคยังเดฟไม่ได้เว้ย
Be mindful.
บาร์สุดท้ายแล้ว
Make no misstep.
อ่ะสองทางก็
The moment is right.
ไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะ
One of your crypts is under attack.
คีปก็ยังไม่ไม่ต่างกันมาก
Make no misstep.
อ่าเดี๋ยวนี้คีป คีปตีไกล
The moment.
ของเรานะฮะ อ่า damage สามหก เลือดสามร้อยหกสิบ นะครับคีปตีไกลฝ่ายตรงข้าม
Make no misstep.
damage สามโอ้ยเฮียไอ้สักเวทเลนผิด
Careful decision.
อ่านี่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  damage สี่สิบสองนะฮะเลือดสามร้อยหกสิบ
Exactly.
อันนี้ก็ damage ยี่สิบเจ็ดนะครับ
A careful decision.
เอ้ยผิดตัวแล้วนี่ damage สามหกเหมือนกันเลือดสามร้อยหกสิบ
The moment is right.
damage สี่สองเลือดสามร้อยหกสิบเลือดเท่ากันแต่ว่า creep
A careful decision.
creep ตีไกล damage เยอะกว่านะฮะเวลาเราโดนบาไลกรอ่ะ อ่า
Make no misstep.
อ่าส่วนตีใกล้ครับ damage ยี่สิบเจ็ดเลือดหกร้อยสิบ คีปตีใกล้เป็น
Let me show you a more positive direction.
damage สามสามเลือดหกร้อยสิบ ก็แปลว่าเลือดเท่ากันนะครับ
Not oppose when you can redirect.
แต่ว่า damage damage ฝั่งที่ได้ barrack เนี่ย จะจะเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับอ่า
Be mindful.
ก็เหมือนกันสองบาร์นะฮะ
These wars already have enough energy feeding them.
กลางกับ บน แต่ถ้าพอเป็นสามทางแล้วปุ๊บนะครับ ความต่างของ damage แล้วก็เลือดเนี่ยจะต่างกันเยอะมาก
Make no misstep. A true master keeps their calm
ประมาณ สามเท่าได้นะฮะ
while conflict rages around them.
ซึ่งถือว่า โดนสองบาร์ก็ยังไม่เท่าไหร่
A careful decision.
สามบาร์จะเจ็บเยอะ อย่างน้อย อย่างน้อยรักษาไว้ได้
Is right.
ลิง ลิงเอา มีใบครับผมเก็บเซอร์ไปได้
Make no misstep. You can't always choose what happens, but you can choose your reaction.
อ่ะเสียบาร์หนึ่งสองบาร์ได้แต่ห้ามสามเด็ดขาด แล้วบิงมาเสกวายโซวันติหายเลย โอเคครับออกมาเป็นเสกครับ กดฟอร์ดวูฟ
Careful decision.
ไปไหนครับคาเคนทีเดียว โอเค รีบท้ายได้นะฮะตีไปตีโอ้ย
Leads to mistakes.
สวย
Be mindful.
A gruesome twosome.
อ่ะสกอร์โดนมาสิบห้านะครับบูทแวงมัน
Exactly.
carry
The moment is right.
โอ้ยบึบอุ้ยทีเดียว Engineer ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยชี้กดเขียวเรียบร้อย เจอเขียว แล้วเจลามาเจอเสกอุ้ยถอยไปเฮียกลับไป Engineer บึ้มเอาถือเอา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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยเป็นไง กลับไปกลับไปไว้เดี๋ยวก็ตาย แล้วอุตส่าห์ช่วยแล้วนะ
Make no misstep. These wars already have enough energy feeding them.
ดีไม่เหยียบกับระเบิดตรงนี้
Be mindful.
อ่ะสกอร์สี่สิบห้าเท่านะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกป้อมเสียเปรียบ
Hatred is a double-edged sword.
macro นะครับ
A careful decision.
ฝั่งตรงข้ามเสียสองป้อม <laughs> ไฟเราเสียสองบาร์
You can't always choose what happens,
เออ สองบาร์กี่ป้อมอ่ะหนึ่ง สองสาม
but you can choose your reaction.
หกนะฮะเจ็ดแปด
The moment is right.
เสีย แปดป้อม
To walk this path,
สองบาร์ฝ่ายตรง ข้ามเสียแค่สองป้อม
you must have an iron will.
ห่างเยอะนะห่างเยอะ บ้านห่างเยอะ
Make no mistake.
กดฟาวูฟจับขาไว้ก่อนนะครับ แล้วปลดงูแต่เจอใบสวนช่วยหน่อยมังกรมังกรเสกเอ้ยทันทีเดียวสูงแล้วเหลือหกสิบครับเสียแวบ แล้วเพื่อนออกกระทาฟ้าให้นะครับผม นิดเดียว และลิงรีบซื้อเกิดมาเลยครับโอ้โหลิงใจร้อน ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องซื้อเลยเพื่อน เดี๋ยวจังหวะสำคัญไม่มีซื้อนะ นี่ไงเอาโหแล้ววัยรุ่นใจร้อนไง โอ้ยเรียบร้อยครับหมดเกิด
Exactly.
จังหวะเมื่อกี้คือซื้อมาเท่เอางี้ดีกว่ามันมี ความสำคัญที่
Let me show you a more positive direction.
ต้องซื้อเลย นะฮะแต่ว่า เออเท่อะตายปุ๊บซื้อปั๊บ จังหวะสำคัญนะมิลิงนะ ว่า ยิงเข้าไปนี่เรียบร้อยครับเก็บขาเค้นไปได้
Make no mistake.
แล้วตรงกลางครับ โดนวายโซ
Careful decision.
นะมังกร
Exactly.
เอ้ยไม่ใช่มังกรมังกรตายไปแล้ว
Make no misstep.
มาได้คองครับบูทแวกถือคอง ตัวที่สามแล้วมันมีกล้วยแล้ว
The moment is right.
บูทแวกมันโนหนึ่งตีคองไปแล้ว
This can be turned against you as well.
มาบิงมาเสกก่อนนะครับ โอ้โหหายโคตรไวฮะ
Exactly.
เลือดไหลเป็นน้ำ
Be mindful.
อ่าบอกเลยตอนเนี้ย ถ้าเป็น carry นะเป็นไวโซหรือว่าเป็นบูสแวกอะ
The moment is right.
ไอเนี่ยโซโล่อยู่เลยโซโล่นิ่มเลย มีแค่
Exactly.
เสกนะครับกับกระทาฟ้าของเพื่อน ฟอร์ดวูก็ไม่ได้มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยได้ตี
Be mindful.
นี่ ไวโซบอกฮีโร่ขี้หมีจริงๆเลย แรงทะลุโลกนะ
Make no misstep.
คือแค่เสกแล้ว ulti ก็คือตายเลยอ่ะ
Be mindful.
อ่า ก็คือ ให้แม่งของฟูอ่ะ เออ
Let me show you a more positive direction.
ยาว damage เยอะก็ตายอ่ะ ก็คือแค่บิงไปเสก ulti ก็ตายละนะต่อให้ของเองจะฟูหกช่องก็ตาม ถ้า carry นะยกเว้นให้เอาของแทงอาจจะไม่ตาย
Exactly.
ปาบมาบุษบมาไม่มี มีคลองมีกล้วยว่ะไอจีเนียกดเขียวถอยมาก่อนนะครับ
Be mindful.
ออกปลดอาวุธใส่วุธแหวกครับผม แล้วมาแล้วครับเสกปั๊บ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 กดฟาวุธจับขาเรียบร้อย โซโร่ครับเอารีสกิลแล้วบิงออกมาตีสวนเจอลิงโอ้โหโดนลิงกับตายครับมา
Be mindful.
ปลดอาวุธไปก่อนนะครับ เสกต่อวุ้ยตีหนืดแรงอยู่โอ้โหเจลาเจลาซับช่วยครับผมแล้วหมวกปั่นไปมังกรได้คิวครับแต่ว่าลิงเก็บไปสอง ไงจังหวะนี้เซอร์แทงเจลาอยู่แล้วเอาบูสแวกดีกว่าครับอ้าว เกมเปลี่ยนเล็กน้อย
Exactly.
ไป ยี่สิบคิวแล้ว
The moment is right.
ลิงกัง อ่ะเสกมีแล้วครับโอเคกดเห็นมา
Be mindful.
แล้วลิง ถอยครับผม
Careful decision.
ถอยหรือหลอยลิง
Exactly.
จนเห็ดล้อเก็บลิงอยู่นะครับ
Be mindful.
แล้วลิงมาครับ เปิดฟอร์วูครับอ้าวจ้าเอเบบี
Exactly.
เล่นมัน บิงมาอือหื
The moment is right.
อมันไวมันไวมันมีนูด้วยถ้าไม่มีนูอ่ะบิงไปเสกได้เลยคราวนี้ต้องเป็นสองจังหวะไงสกิลโอ้ยเคียแม่งหลอยโอ้โหวายโซมาตุ๋ยครับโอ้โหเปิดทองตุ๋ยเลยแยกล่างเอาแล้วครับทำไงดีจังหวะนี้มีปลดอาวุธมังกรบินลงมา
Careful decision.
อย่างไงอะวายโซ
Make no mistake.
เจอหมวกปั่นก็ แล้วไหลเป็นน้ำอะ
Be mindful.
เฮ้ยอก็ชนะไฟดีๆอยู่แล้วอย่าลอยเลย สู้อดีกว่า
Make no misstep.
<laughs> ชี้บอกอย่าทำนิสัย
A careful decision.
โอ้โห ขวางกระจายจอเคราะห์ แยกล่างวิงโบอะไรฮะของหมี
The moment is right.
หมีบอกก็สู้ไม่ได้อ่ะก็จะลอยอ่ะทำไมอ่ะ
Careful decision.
<laughs> ก็ได้ลอยก็ได้ไม่ลอยไม่ผิด หรอก
Make no misstep.
ก็เป็น เทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งนะ มาจะลอยก็มา
ระวัง
Be mindful.
ลิงมาไงลิง
Not oppose when you can redirect.
เฮ้ยแห น่กดเขียวรอแล้วบิงโอ้โหมัน พอบิงปุ๊บมันบิงหนีปั๊บเลยอ่ะมันเจ้ายากว่ะไอ้ลิงกังนี่
The moment is right. Be mindful. Let me show you a more positive direction.
ออกแล้วบูสวาป ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้บาแลกเลยนะได้แค่ป้อมด้านนอก
The moment is right.
มายังไงครับ จะรอคองอีกทีหรือเปล่าไฟตรงข้ามอีกนานอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหหกนาที
Exactly. The moment is right.
หกนาทีมาเลยขึ้นเลยดีกว่า เอาขาเคนวอล์กมาครับจ้าเอ๋
The moment is right.
โอ้โหรอดครับ สดกันหมด
Make
เฮ้ยโอ้บูทแบกตัวใหญ่ครับอย่างไงอะโดนชี้ไปดี
One of your
ไอ้ลิงหลอยโอ้โห เดฟบอลเดฟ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 
Be mindful.
เอ้ยระเบิดระเบิดโดนนะโดนนะ
The moment is right.
อ้าวตายแล้วมังกรนะครับโอ้เจอคาเคนดูดยังไงชี้ มาอันตีฮะคาเคนเจอเสกไปแล้วครับ เรียบร้อย
Redirect.
เอ้ยยี่สิบสามคิวแล้วเว้ย
The moment is right.
เด้งยี่สิบสองอ่ะแต่แต่ชี้เรายี่สิบสามละ
A careful decision.
ฝ่ายตรงข้าม carry เยอะด้วยไงสามตัว
The moment is right. I will free you from this cycle.
ไวโซ damage สามร้อยกว่า
Exactly.
<laughs> เราอะไร นะฮะยิ่ง damage เยอะยิ่งโดน
The moment is right.
เจ็บ
Be mindful.
อ่าโดนเสกรี skill ครับ <laughs> น
Leads to mistakes.
ี่ ไม่ต้อง ulti ได้ปลดอาวุธธรรมดา
Of blood!
โคตรแรงอ่ะเจอหมวกปั่นง่อยๆอย่างแรงอ่ะ
Careful decision. The moment is right.
บิงมาครับ ฟอร์ดวูฟจับขาไป
A careful decision. Not oppose when you can redirect.
One of your crypts is under attack,
The moment is right.
เฮ้ย ด้านล่างอ่ะโอเคป้อมแตกอยู่ เซอร์อ้าวครับไวโซไวไวโซ ไวโซโอ้โหไม่รอดครับเซอร์ไม่ไหว
Exactly.
โอ้ยชิกูโดนแล้วเสกคืน ulti อุ้ยไอ้สายมันสไลด์หนีครับมีโล่ของเจลา และชิกูหายแล้ว <laughs> นี่ที่คำที่มองคำว่าชีหายแล้ว <laughs> หายเนี่ยวางกับดักไว้ครับ มีเกริดหรือเปล่าไม่โอ้โหเกินสองพันห้า ต่างมีสองพันสี่ค่ะร้อยหนึ่ง สวยแล้วไง ไหวไหม รีบถ่ายไปลอยบนให้ครับ ไวโซ ไวโซมานี่นี่ว่าล่างนี่ว่าเอาอีล่างนี่ว่า นี่มังกรอู้ยบุญเบกก็ตายแล้วบุญเบกบุญเบกมันดูใหญ่ตีสู้อ่านะครับ โอ้โหแล้วเซอร์ลงมาครับแทงเข้าไปฮะ อีกทีเดียวสวยเซอร์โอ้โหตัดบุญเบกไปได้ครับสวยงามแล้วยังไง ไม่รอดและชี้ว้าวมาเลย โอเคว้าวมาจังหวะนี้เจลาเจลายืนตีให้ครับ แล้วนัวอยู่โอ้โหมีตีเข้าไป ได้คิวยี่ห้าครับ
Against you as well.
บิงมาเสกเจลาครับรี skill ยังมีแต่ว่ายังไม่ใช้ฮะโอ้โหเก็บไปสองแล้ววายโซตุ๋ยแล้วครับมาชีกำลังเดิน มาล่อเปล่าล่อให้ลิงเอาล่างว่านั่นไงแล้วเพื่อนเราไม่ทันโอ้โหแล้วนี่ skill หนึ่งไปก่อน ลิงไป ไหนลิง
The moment is right.
ลิงโอ้โหตีโคตรแรงครับ damage มันมี พิษโอ้โห
Against you as well.
พอมีคาถาฟ้านี่แบบ
Make no misstep.
ตีโหดขึ้นเยอะนะ
Behaving rashly leads to mistakes.
มายี่สิบเจ็ดไปแล้วครับ
I will free you from this cycle.
มีแค่มีของเพิ่ม skill ไม่มีเลยนะมีคาถาฟ้าเดียวอะ คืออยู่อะคือ skill แม่ง
Make no misstep.
แรงอะ นี่ความเสียหายเวทนะครับแบบ
A careful decision.
ซูเปอร์ แบบพิเศษแบบพิเศษนะฮะอ่า
Make no misstep. This can be turned against you as well.
ไปลุยครับ ปลดอาวุธไปโอ้
Let me show you a more reasonable direction.
ลาก่อน <laughs> เจอแค่หมวกปั่นนี่ก็จุกแล้วอ่ะเออ
Be mindful.
คือทุก skill อ่ะนะมันถ้าฝ่ายตรงข้าม
Exactly.
damage เยอะมันโดนแรงหมดเลยเว้ย
Make no misstep.
เนี่ย skill หมวกง่อยๆอย่างเงี้ยก็แรง
Be mindful.
อ่าบูทแบ็ก
Exactly.
วอล์กมาครับ อ่าแล้วครับเอาเซอร์ฮะเซอร์แยกล่างสวนมาสไลด์ออกไปนี่ปลดอาวุธช่วย
Be mindful.
ป่าหมวกไว้ครับรอตัวทองหมด ตึ๊ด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  เรียบร้อยครับมันตีฟาดไว้หายดี
A careful decision.
Be mindful.
อ่า ulti ก็คือฟาดเมื่อกี้ไปนะฮะ
Make no misstep.
อ่าระเบิดสามครั้งนะครับ แต่ละครั้งจะซองความเสียหายนะครับ แบบ
Careful decision.
ร้อยสามสิบหน่วยอ่าติดสถานะโจมตีไม่ได้มึนงงไปเวลาหนึ่งวินาที ก็คือ ulti แล้วแม่ง disarm ด้วย อะ
The moment is right. Make no misstep.
โอ้ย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 โอ้โหเซอร์โดนมาเลยครับมาครับป้อมป้อมกลางเว้ยโอ้โหป้อมบนอยู่นอกว่ะ
Be mindful.
เรียบร้อยฮะบแลกกลางข้างบนอยู่นอกกลางล่างก่อนดีกว่า แล้วเหมือนลิงจะหลอยนะครับผมยังไงดีวาพูดาวฮะแต่ว่ามีรีสกิลอยู่
The moment is right. Careful decision.
ดูดิโอ้โหแค่ปลดอาวุธใส่ <laughs> skill หนึ่งใส่วายโซนี่ก็จุกแล้วอะไอลิงลอยเว้ยเดฟดินี่ครับปลดนูเซกันติลาก่อนรีบถ่ายได้คิวว่าแล้วไปเติมดิโอ้โหแล้วเพื่อนโดนนะครับ
Careful decision.
มังกร
Moment is right.
อืมมังกรอุ้ยมังกรเปิดท้อนตายแล้วมังกรมังกรว่าวังมังกรตาย
Make no misstep.
มีดูดใหญ่แต่เองไม่ได้ตีแรงอ่ะมันก็ไม่ได้ดูดเลือดเยอะ
A careful decision.
อ่ะกดฟอร์ดวูดไปก่อนนะครับ
Let me show you a more positive way.
กด เคลียร์วะนี่เอาหมวกไปปั่นดูดิอุ้ยตายโอ้โหแบก
Be mindful.
<laughs> เออเจอให้หมวกง่อยๆนี่แรง
The moment is right.
ยังไงต่อโอ้ยโอ้ยโดนคาเคนไล่ไม่เป็นไรโอ้โหสวยมาดีคาเคนปลดอาวุธแล้วนี่โอ้โหเก็บสาม
Make no misstep.
เป็นไงเจอ skill หมวกของเรา
Careful decision.
อ้าวใครหลุดวะเนี่ยบูทแบกหลุดเหรอวะแต่มันตายอยู่เว้ย
The moment is right.
มาจีบาแรกไว้ครับรีบทายคอนตานใหญ่
Be mindful. Show you a more positive way.
มาเดมาเดมาเดโอ้โหชี้มา
Not oppose when you can redirect.
นี่ครับโดนปลดอาวุธง่อยแดกแล้วหมวกปั่นโอ้โห
Exactly.
หมดทางสู้ฮะแล้วริงเกิดมาแล้ว
Careful decision.
อ้าวคอนเลยอะไรวะฮะ
The moment is right.
โอ้โหไม่รอบูทแบกกลับมาคือแบบ
Exactly.
ผมว่าอันนี้น่าจะงุนหงิดกันไปเองอ่ะคือมันยังไม่ทัน
The moment is right.
เนี่ยยังไม่ทันสามทางเลยอ่ะโอ้โหนะครับจบเกมไปที่สามสองคิวนะฮะคือคือเข้าใจอารมณ์อยู่เหมือนแบบว่าไอ้เหี้ยพลิกมาจะชนะอยู่แล้วแล้วพอกลับไปจะแพ้แล้วมันหัวเสียมันก็เลยก็เลยคอนไปนะฮะโอเคก็เหมือนเดิมครับส่งทีเพได้ที่รูปพายเฟซ Facebook นะครับไปแล้วบ๊ายบาย